สดีคับตันบอมเมีพี่น้องต่างหลายมีหลายผู้ไลายคนเนอยอนขอเข้ามาคือเทดวิดีโอสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนฟอนภาษาขื้นในโทรศัพท์เนะเป็น Android รุ่นใหม่ๆเนอะบรว่าจะเป็น Op p o หรือว่า v i v o เนาะในเครื่องนี้เนะก็ยินดีขอบคุณครับเลยเจ้าของอ่าโทรศัพท์ตันเจ้าด้วยนะเพราะว่าตันก็เนะมีความยินดีเนะที่คือเครื่องมาเทสเนะมาสอนนะเอามา เห้วิดีโอตัวอย่างปันคือแกตันต่างหลายเลยครับตัวนี้ค่ะนอนในตัวนี้เป็น oppo reno 4นะ oppo reno 4อันนี้นี่เป็นของ mm นะเมืองวานเนาะเป็นของเมียนมาค่ะนะวันนี้จักมาสาธิตการาติดตัง้งแหละการตั้งกาฟอน์มันไงก่อนอื่นกะโหลดไปดาวน์โหลดค่ะนะแอปพลิเคชัน2ตัวค่ะคือแอปเซตฟอนกันนะแอปเซตฟอนหนึ่ง นี่กันนะแซตฟอนทรีตัวนี้ค่ะอันตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดขนาดตีรองรับตึง Android 10และ Android 11อันตีออกมาใหม่นี้ครับึ้นติดตั้งไปกันค่ะหลังจากตุกตาลน,นะดาวน์โหลดและติดตัง้งอินสตอลไปเหลยบบ้อยค่ะแทงอย่างหนึ่งทีคาทอะไรก็คือไตทำคีย์บอร์ด นณะเอกคณะใต้ทำนี่ครับออกมาปั้นอยู่ขนาดใต้ทำคีย์บอร์ดนี่ครับแต่ในตัวนี้ค่าได้ดาวน์โหลดต,ติดตั้งไว้กับเขืเอเอ่องเรียบร้อยแอ้วะครับนะเอาเพราะจะนั่นเนาะมาเปลี่ยนฟอนต์ประจำกันกันก่อนอื่นไปตีเซตฟอนต์ไงกดไปอนุญาตอนุญาตข้อม,มูล เรียบร่อยค่ะเข้ามาเผื่อเข้ามานานอีกค่ะคือเข้ามาดี่งข้องกลางนี่ค่ะแล้วไหลลงไปนะในตัวแอปเซฟฟอนนี่ก็มีฟอนนะนะมีฟอนหลากหลายภาษาหลากหลายมิ้วคือเขาเหลือคําว่าเป็นปาโอว่าลาวนาว่าเป็นภาษาหมันภาษาไทยมีเชียงค่ะเนาะในที่นี้เราจะมาจามเป็นใต้ทํากันะเข้ามาดิดใต้ทคํคภาษาเรากันนะโฆษณาขึ้นมาอีกหนึ่งก่อนเตัวโฆษณาปันเปิดอีกน้อยหน่อยเปิดเป็นกันเนาะ ส,สนับสนุนเปิดหน่อปันแห่งใจเปิดนะแล้วก็คือตุกกตานมาดาวน์โหลดฟอนดีตุกตานเจิกใจค่ะในที่นี้ค่ะจักมาจามโตอ่าไตทําเค้กนิววีสองค่ะนะพอตัวนี้มันเป็นตัวมาตรฐาน,นคะ่ะอาแต่ว่าในที่นี้เมือ่อใกลเขะเคยดาวน์โหลดมาแล้วกำหนึ่งคณะมาจามแล้วกำหนึ่งเนาะแต่ที่ลบอ่าลูกแปดได้แต่มาติดตั้งใหม่เนาะจามตั้งเจขั้นตอนเก่ามันไปเนาะคือตุกกตานได้หันนะ เพราะว่าทุกตานก็ดาวน์โหลดติเขียวๆนี่แบบคำหนึ่งเนาะแล้วก็กดไปเลย่กำหนดกดไปนะมันที่บอกว่าคือทุกตานเข้าไปที่เซตติ้งคะแล้วก็เข้าไปที่การตั้งการเอาการตุกตานเข้าไปที่เซตติ้งก่อนคือเข้าไปที่ล่างคือตัวนี้ค่ะนะตัวตีสามนี่ค่ะคือตังเป็นเมียนมาค่นะตั้งภูมิภาคเนาะพอเป็นภาษาไทยว่าเป็นภูมิภาคทีอยู่นั่นคือเป็นเมืองมาน์่ะแล้วทุกตานคือติดตั้งฟอนค่ะโดยการกดอินต่อลนะ แล้วก็กดติดตั้งค่ะหรื่องอินสตาล์ไปโอเคครับเพอเรียบร้อยค่ะนะเพอเรียบร้อยนี่นมันก็ที่คืนมาคือเขาเหลือกอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นค่ะเนาะเพราะว่าพอกดไปมันที่มีคือเขาเหลือกหลายมิวนะว่าเป็น vivo ก็เหลือก vivo oppo ก็เหลือก oppo ค่ันะแต่นี่เขาเคยกดไว้เพราะมัน ai เดี๋ยวนี้มันฉลาดค่ะเนาะเหลือกปั้นกเดียวว่าเป็น oppo ค่ะนะกลับมาคือเขากดออกไปค่ะหลังจากติดตัง้งฟอนเดียวนี่อ่าคือไปที่เซตติ้งหรือว่าการตั้งค่า แล้วเข้าไปตีกำวัดจอภาพและความสว่างอะจอแสดงผลและความสว่างกันนะครัยอ่าเข้าไปมันจะมีการรองรับอักคระไตนี่ค่ะนี่ค่นะรองรับอักคระไตเดิมตีนี่พอเข้ามามันที่ปิดไว้มืนอไงกันนะคือเขาก็ไปกำหนึ่งอะตอนนี้ก็เป็นการเรียบร้อยค่ะหลีกเข้นกันะฟอนเข้นของเข้าใจอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะฟอนใจทำกันนะแต่ว่า ปัญหาก็คือว่าใน Android 11นี่นั่นตัวแอปที่มากับเครื่องค่ะเจนแอปโทรศัพท์ค่ะนะแล้วก็กะแมสเซจค่ะแมสเซจก็คือข้อความ SMS ต่างๆค่ะนะมันจะบอดลองรับค่ะนะบอดลองรับที่ว่าพอเตรียมในนี้เนี่ยมันหันขนะเนี่ยมันหันแจงค่ะนี่ค่ะนะมันหันแจงค่ะแต่กันมาตุกตานเพราะว่าเขาไปเตรียมใน Facebook หรือว่าต่างๆค่ะนี่เป็นอ่าโซเชียลเน็ตเวดียในขณะในเว็บหรือว่าในซังต่างๆซ้ำ ลังแอปมันสัมพอร์ตกันเจนในตัวนี้เขาจะมาจำในลายกันนะเตรียมกันมาดีนี่ค่ะหันในดีๆอยู่กันเพราะว่าจักเตรียมโจตนาอูจากันนะหลีกขึ้นลายดีๆครับเพราะว่าเราไปเตรียมในตัวแอปติดเป็นปันมากับเคืองนี่ยรังแอปเนี่ยเป็นซัพพอร์ตขนาดซัพพอร์ตภาษาของเขากรอบนั่นจึงเตรียมบอบสมบูรณ์ดีกันนะเจนเราจักเตรียมจื่อคอนที่เขาพูดจักพูดติดต่อของเขานะลายจื่อพูดติดต่อของเขใน โทรศัพท์แอปนดรอยซับของเราอันนี้ครับมันจักเตรียมแหล่ยมันพันได้ดีๆนั่นครับครับนี่ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการติดตั้งฟอนต์ิดตั้งกาฟอนต์ไต้ทำในโทรศัพท์ Android 1ิค่ะแอนดรอยซิปเอสค่ะนะในสมาร์ทโฟน Android 11ปเอสค่ะรุ่นใหม่ค่ะนะของ Reno ค่ะเนาะ Oppo Reno 4ค่ะนะอ่าปอตุกตันคนไหน ให้เป็นภาษาใต้ทําของเราก็สามารถโดยตามนี่อหไรเฮ็ดตามไปเลยๆเลยค่ะวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ